ลูกชายได้จักรยานเหรอคะมาเลยลูกโอ้โห้
โอ
แม่ครับคราวนี้ผมจะขี่จักร หน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอ้โห เจอเวทีแล้วสั่น
อีกแล้วนะครับ
เรียนท่านตอนนี้จังหวัดครับอย่าเพิ่งลงไปครับพี่ใหญ่อย่าเพิ่งลงไปครับ
เครื่องสแกนเนอร์ใช่ไหมฮะ
โอ้โห
เขาเรียกสแกนเนอร์หรือเปล่าเนี่ยผมจะเรียกถูกไหมเนี่ยอ่ะถูก
มาทุกวันหรือยัง มามาเที่ยวครับเพิ่งมาวันนี้เหรอ
ผมสถิติเท่ากันเลยนะครับใช้เวลาครึ่งชั่วโมงบัตรห้าพันใบจำหน่ายหมดนะครับเท่ากับเมื่อวานนี้เลย
ในการจำหน่ายบัตร ผมไม่กล้าเข้าเลย ก็มีความสุขครับดู ดูสีหน้าท่าทางของชาวจังหวัดบึงกาฬแถวเลย ยาวเลย
มอบกันจริงๆให้กันจริงๆครับเอารางวัลลงมาให้เห็นแต่ผักค่าอีกทีกันแล้วกันครับผมผมขออนุญาตท่านเลยครับมอบพัดลมให้กับ
ครับผม เอาไปใช้เอง
ให้ให้ยายครับ
ขอให้ยายไม่ให้แม่เลยเหรอไม่ให้แม่เหรอ โรงเรียนไหนแล้วลูกชื่อโรงเรียนอะไร
แอดถ่ายรูปนี้เพราะว่าตู้เย็น
เยี่ยม เราขึ้นไปเป็นนายอำเภอเลย จักรยานออกอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
แล้วนะครับจักรยานยนต์ก็ยังเหลือแสดงว่าตู้เย็นกับกับจักรยานยนต์
ยังนะครับยังนะฮะตู้เย็นตู้เย็น
ส่งน้ำตาที่ยังว่าเราประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยการเล่นของทีม ที่ได้รับเกียรติจากทุกท่านได้รับรางวัลไป
ที่ผมพยายามจะมองหาคนมอบรางวัลแต่เนี่ยไม่รู้ไปที่ไหนหมดนะ ท่านท่านสถิติจังหวัดครับท่านอีกสักรอบนะครับ
เชิญครับเชิญครับท่าน
นะครับเชิญท่านสถิติจังหวัดนะครับและสถิติท่านมอบจักรยานหน่อยผมผมจับดูเมื่อกี้
มาครับ เอ้า เออ
ท่านพิธีกร
ครับผม
เมื่อกี้ผมจับดูว่าของผมนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้ใครเหมือนกันเนี่ยผมอุตส่าห์ว่าผมจองไว้แล้วเนี่ย
ครับขอบคุณคุณหมอครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
ช้าไปแล้วนะฮะ
สายงานเดียวกันนะครับ
เอาคุณหมอเลยครับ เอาครับมอบมอบให้คุณหมอก่อนครับเดี๋ยวมีขั้นรายการรางวัลยิ่งใหญ่ครับรางวัลทองคำฮะเดี๋ยวเชิญเชิญ เชิญครับ ชาติและงานยางพาราแล้วปั๊มตามสถานีหกปั๊มหกสถานีครบถ้วนก็ส่งบัตรไปชิงโชคเมื่อคืนผู้ว่าราชการจังหวัดจับฉลากผู้โชคดีสามท่านนะครับมารับรางวัลสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งคนละเส้นนะครับเป็นบัตรรับไปแล้วสองท่านเหลืออีกหนึ่งท่านเชิญน้องผู้โชคดีขึ้นมาปรากฏกายบนเวทีเลยครับ อ่าตบมือให้กับน้องผู้โชคดีด้วยครับ
เห็นไหมครับมาเที่ยวงานมาจากพาราได้ทองกลับบ้านด้วยครับ
อ่าชื่ออะไรลูก
เด็กหญิงรัตนพรจันทวงศรีค่ะ
ตอนหนูเขียนชื่อส่งไปในกล่องอะหนูทำอะไรบ้างลูก อ๋อไม่ได้ทำอะไรเลยลูกไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอลูกสวดมนต์บอกคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้สวดนะครับที่จริงสวดในใจนะเป็นชาวพุทธต้องสวดมนต์ตลอดแต่ว่าน้องเขาเขินสวดในใจนะครับแล้วผู้ว่าก็จับชื่อมาแล้วต่อไปนี้เป็นพิธีการมอบสร้อยคอทองคำนะครับอาช่วยรับทางนี้ลูก อ่านจับเลยครับลูกเอาแต่ป้ายไปนะเดี๋ยวทองผู้ว่าเก็บไว้นะครับอ้าวไม่ใช่นะ อ่านี่ครับ ถือไว้ลูกถือไว้ถือไว้นะครับถือไว้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่าถือหน่อยโชว์หน่อย โชว์น้องน้องมันน้องมันโอเคครับ
ครับขออนุญาตท่านผู้ว่าครับตู้เย็นไปแล้วครับท่านครับชาร์จสองประตูอยู่หลังท่านเนี่ยครับ
อ้าว อ๋อแล้วครับต้องมีคนบุญหลักสักอย่างนึงมันเลื้อยอยู่ในสระนี่แหละครับเดี๋ยวก็ไม่พ้นนะตอนนี้ตู้เย็นไปตู้แล้วนะครับ
ครับขอเรียนเชิญนะครับผู้โชคดีฮะท่านผู้ว่ามอบเลยครับ
ผู้โชคดี อ่ะ ไหนไหนไหนก็ไหนไหนได้สัมภาษณ์หน่อยนะครับเพราะว่าสระเนี่ยมันคณิตบัตรขายเกลี้ยงแล้ว เมื่อกี้ผู้ว่าไปทานกาแฟอยู่แม่ค้าโผล่ไปข้างรั้วแล้วครับอีฉันขอฟ้องผู้ว่าอีฉันขอฟ้องผู้ว่าอีฉันมาสองวันแล้วเจ้าคะไม่ได้จะไม่ได้ตักตักสักวันเดียวค่ะโอ้ไม่ทำยังไงเนี่ยฮะนะครับชื่อใหญ่ครับประธานโทษครับ
ค่ะ ส้มค่ะ
คุณส้มนะครับคุณส้มวันนี้ทำบุญกับร้านกาชาดนามัจฉากาชาดจังหวัดบึงกาฬด้วยเงินเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทอ่ะตู้เย็นผู้ว่าซื้อต่อสี่ร้อยบาท ไม่ขาย ซื้อต่อ หนึ่งพัน บาท ไม่ขายนะครับใจแข็งมากนะครับคนใจบุญเนี่ยเดี๋ยวผู้ว่าตรวจดูก่อนว่ามันใช้ได้จริงป่ะนะครับ สองพัน บาท ใจแข็งเหลือเกินนะครับไม่ขายเลยนะ สองพัน บาทก็ไม่ขายเดี๋ยวผู้ว่าแอบดูก่อนโอ้โหไม่มีอะไรเลยในนี้มีแต่กล่องมีแต่กรอบ สองพัน บาทไม่ขาย เอ สามพัน บาท สามพัน บาทก็ไม่ขายพี่น้อง ตามร้านขายเท่าไหร่เนี่ยถามจริงๆตู้นี้ขายเท่าไหร่ หกเจ็ดพันเหรอ สี่พัน บาท ไม่ขายเอามอบฮะมอบ มอบมอบถ่ายรูป
ครับยินดีด้วยนะครับเห็นไหมครับกรุณา
เจ้าภาพใหญ่วันนี้
ครับก่อน ประกาศสามสายรอบนะครับท่านครับอย่าลืมนะครับ เสร็จจากภารกิจกันแล้วนะครับคืนนี้นะครับเอมาพัชราวันสุดท้ายน้องใหม่ชุมแพ
หมายถึงว่าท่านทนายท่านทนายพี่ใหญ่ท่านทนายกบเอาไปก่อน
ครับถึงแม้มัจฉา
แล้วผมจะได้อะไรพี่ใหญ่
เราจะออกรางวัลวันที่สิบเอ็ดนะครับยังยังอยู่กันนะฮะ
ตั้งไว้นะฮะ ครับ เอ้าว่าไงท่านไปฝากลูกฝากเมียนะท่านนะ ลูกเมียที่บ้านจะได้สบายใจ เออเขาจะได้รู้ว่าโอ้สามีมา
ผมหน่อย
ที่จริงแล้วผมเห็นผมก็อยากเดินไปแล้วล่ะ มาจากมาจากหอกรรมใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ทำทำอะไรอยู่ครับที่บ้านทำงานอาชีพอะไรคะ
ด้วยครับท่านนายอำเภอปากคาดครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญ เจ้าของจักรยานยนต์ครับท่านโอภาสชูฤทธิ์ครับอนุญาตเรียนเชิญท่าน นายอำเภอปากคาดด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดด้วยนะครับเข้าแถวต่อมาเลยครับ วันนี้ จักรยานยนต์ เลย นะครับ
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีหลังจากขายบัตรไปแล้วหมดยี่สิบนาทีนะครับมอเตอร์ไซค์ไปซะแล้วนะครับ
เนาะ ไม่อยากเชื่อว่าจะยึดอยู่นานขนาดนี้
อย่าลืมนะครับยังมีนะครับยังมีนะครับคือ ฟีโน่ยังอยู่นะครับรูปตมที่เวทีใหญ่นะครับเวทีกลาง
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวสักพักนะครับดู
ครับอะไร
นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้นะครับ เป็นกลุ่มโอท็อปของจังหวัดบึงกาฬนะฮะได้ นะครับ
ก็จะเป็นกลุ่มข้าวเม่า กลุ่มข้าวเม่านี่ดังไปจนถึงเมืองทองธานีเลย นะครับในภาคอีสานนี่แทบจะไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ได้ครับอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามาเที่ยวงานกาชาดจักรยานเราได้ตู้เย็น ก็เป็นสิ่งที่ พวกเราชาวอำเภอปากคาดครับได้มีความตั้งใจที่จะให้ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับงานกาชาดจังหวัดบึงกาฬ เรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดครับมอบรางวัลครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้ได้รับต่อไปจักรยานอีกคันหนึ่งครับออกแล้วนะครับจักรยานเบอร์เก้า ผู้ได้รับรางวัลครับพี่ใหญ่เชิญเชิญเชิญ เชิญครับ เกินไปเกินไป โอ้โห
ถามมาเถอะซื้อกี่ใบช่วยถามให้ผมหน่อย
เกินไปจริงๆเลยพี่ ลงทุนห้าร้อยไปสามชิ้น
ครับตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าเราจำหน่ายตั๋วสลาก
ต้องเรียกท่านพาณิชย์จังหวัดไปตรวจสอบค้ากำไรเกินควร โอ้โห โอเคครับโอเคครับ
รอบๆไปนะคะ วันหนึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองรอบนะคะ ก็ จะเป็นช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาแล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำตาลทรายจำหน่ายนะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถมาแวะชมได้นะคะ แต่ว่าวันนี้หมดไปแล้วนะคะสำหรับน้ำตาลนะคะ
อ่ะมาแล้ว พี่วิทยาได้มาอีกถุงหนึ่ง
รอลุ้นกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับเป็นฉลากลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ
ค่ะ
รถยนต์นิสสันนาวาร่าสี่ประตูนะครับพร้อมกับข้าวหนึ่งกิโล
ค่ะ
อ่าอันนี้
ที่ซื้อบัตร บัตร บัตรสลากพัชชากาชาติในราคา ยี่สิบ บาทนะครับยังยังรอเวลาอยู่
พัดฉาก
ครับยังรออยู่เหมือนเดิม
ครับตอนนี้ยี่สิบนาทีแรกผ่านไปแล้วนะครับท่านมีบัตรรีบมานะครับผมจะเริ่มนับแล้วนะครับจากสิบถึงศูนย์ครับ
ขอเชิญปากพระฉากาชาติได้ก่อนเลยตอนนี้ครับพอเริ่มนับถอยหลังแล้ว